สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาทำอะไรกันคะคุณชายพี
ก็จะ ที่หนูพุกชอบทานขนม หม้อตาลใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าคุณชายพีอะทำอาหารเก่งนะคะ
ครับ
มี skill
แต่ต้องบอกว่าปกติแล้วชายพีก็อาจจะไม่คล่องขนมไทยเท่าไหร่
นี่
นะครับแต่เพื่อคุณจักรอันนี้ก็จะไป search สูตรมาเยอะแยะมากมายนะครับ
คุณ หิวแล้วครับ
ลอง
ซึ่ง
ลองไปหลายสูตรมากครับ
เราก็ดัดแปลงนะคะ อาจจะไม่แบบว่าโบราณมากนะคะ เราก็ต้องแบบว่าให้มันร่วมสมัย ขนมหม้อตาลสูตร จุฑาเทพ
รณจักร
กินกันทั้งตระกูล เราจะให้หนูพุกมาดูด้วยว่าขั้นตอนการทำมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
และให้หนูพุกชิม
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
ผมพา
พาใครมาก็
แขกรับเชิญมาครับผมคุณพ่อคุณแม่
แขกรับเชิญ แขกรับเชิญพิเศษ
คือ คุณหนูพุกเนี่ยเขาชอบทานขนมหม้อตาลมากๆเลยครับผม
เหรอแล้ว
ครับ
เลยอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอน
ไง
สอนคุณจักร
วิธีทำ
สอนคุณจักรคุณจักรจะทำให้หนูพุกกิน
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็หนูพุกก็ควรทำเองด้วย
เอ
ได้เลย้ค่ะ
ยดีเลย
ครับ
มันเป็นการทำคะแนนที่ถูกต้องมาก
โอเค
นี่
สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ได้ยินไหมครับ
สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือแป้งที่ใส่ตัวไส้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นใหม่เลยว่าหนูพุกกับคุณจักรต้องทำเอง
มันเริ่มต้นมายังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับซึ่งตอนนี้คุณแม่เพียบขวัญทำเป็นแล้ว
นั่นไง
อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่รู้ก่อนเหรอครับว่าวันนี้ผมจะพาหนูพุกมา
อ้าวเราก็ต้องสืบไงเราก็ต้องรู้ว่าตอนเนี้ย
ต้องมีการเตรียมตัวนิดนึง
ลูกชอบใครใช่ไหมแล้วใครกำลังทำคะแนนอยู่เราก็ต้องไม่ยอม
อ๋อ ก็คือฝึกกันทุกวันจนกว่าหนูพุกจะมาใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะ เราก็รู้ว่าหนูพุกชอบใช่ไหมเพราะหนูพุกเคยกินตั้งแต่เด็กๆที่วังจุฑาเทพแล้ว
โอ้โห ใช
อ๋
่
ตอนนี้เราก็เลยทำขนมหม้อตาลสูตรวังจุฑาเทพ
อ
ครับผม
นี่
ขอบคุณครับ
ว่า ปรุงไว้หมดแล้ว อันนี้คือไอซิ่งค่ะ
อืม
ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ลงไปเลยเหมือนกันตอนนี้เราใส่ทุกอย่างแบบผสมลงไปได้เลย
อืม
นี่คือ
ก็ใส่เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึงประมาณเท่าไหร่ครับ
หยิบมือนี่รู้ไหมประมาณยังไง
อืมพินช์พินช์
ได้
หยิบมือหยิบจริงแต่มือใหญ่นิดนึงนะ
ลีลาด้วย
อันนี้คือเนย
อันนี้คือเนย เกิดใครไม่รู้นะครับ
ใครยังไม่รู้
ไม่รู้
แล้วก็กดนวดไปเหมือนเดิมค่ะกดนวดไป ให้ อ๋อไม่ต้องให้ละเอียด
กด
ลองดูเอง
คุณจักรกดสิคะ อุ้ยเก่งมากเลย
โอ้โหตัวน้ำได้ด้วย
ช้อนหนึ่งก่อนด้วย
แม่
แม่ดุแม่ดุ
แม่คุณแม่ครับ
แม่ก็ตี
ได้นะครับพี่นกไปคนละนี้
ค่ะ
เราอย่างนี้
อ๋อ ฟึดฟึดแบบ
อ๋อเราก็กดลงมา
น้ำเขียวๆปึ๊บ
นั่นแหละ นะ
ทำไมของพี่คนมันดูดีกว่าของผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใช้ด้านนี้สิด้านนี้มันแหลมอยู่
เพราะเราไม่ได้แผ่
อ๋อเออใช่เลย
ใช้ด้านนี้อยู่ต้องไปยก นั่นแหละถูก
ยากอ่ะ ยากอ่ะ
มันแตกโอเค 101นะ
ไง
วันวันครับ
โอเค
นี่เขา handmade จริง
นี่
นี่เอาเห็นไหมงานปั้นเขาเด็กมัณฑนศิลป์เขาก็ได้อยู่นะเว้ย
ไง โอ้เกือบเสียชื่อมหาลัยโอ้เกือบเสียชื่อมหาลัย
โอเค เด็กๆใช้ตรงก้นตรงเนี้ย ช่วยจัดรูปทรงให้เขา แค่เนี้ย
อันนี้ดีแล้วอัน
เสร็จละ
อันนี้
นี้ล่ะ
อะไร
เอ๊ะมันบดเหรอ
อ่า
มันบดใช่ครับ
อันนั้นคือแบบว่าขอบไม่ค่อยมี
อันนี้แบบสูตรฝรั่งเลยครับผม
อันนี้ก็คือล้วงมาใหม่แล้วทำใหม่ได้ คุณจะกินขนมไทยหรือไม่ ทุกคนถามเลยสิ
ไม่ค่อยครับผม
ไม่เคยทานบ้างไหม
แต่ผมชอบกิน
ขนมอะไรเช่น ที่อยู่กินอ่ะ
ทองหยอดรู้จักทองหยอดรู้จักขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
อืม
รู้จัก ที่มันเป็นมะพร้าวที่เป็นสีขาวแล้วก็สีเขียว
ขนมชั้น
ขาวและเขียวขนมชั้น
ขนมชั้น
layer cake
แล้วกะทิคืออะไรครับ
นั่นคือ product อย่าง
อ๋อ
You คิดออกมาคือว่า
ไม่ว่า this is coconut ไม่ใช่เหรอ
you คิดออกมาว่า coconut มันมีหลาย stage ใช่ไหมมันมี young coconut มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนเนี่ยน้ำของเขาอะจะแบบว่ายังไม่หวานมากจะออกเปรี้ยวบางๆเนื้อบางๆแล้วก็แบบว่ามะพร้าวแก่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็คือว่าแบบเกือบแก่เนี่ยเขาจะเรียกมะพร้าวถึงทึกแล้วก็มีแบบว่าแก่มากก็คือเขาเป็น
Yeah.
ตรงก้นอ่ะอาจจะหนาครับอ๋อบางไปครับพี่นก
บางนะ
บางไป
โอเคก็ดีขึ้นนะครับผมว่า
ครับคุณนก
หัวเราะอะไรครับ
โชว์ดีขึ้น
แต่
ก็นี่ดีขึ้น
เยอะเลย
พี่
ดีขึ้น
นกใช้ถ้วยใหม่ดีกว่าครับถ้วยนี้พี่นกแยกไว้เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะสเปร
อะไรที่แปลว่าดีขึ้นก่อน
มันตอนนี้มัน
ย์น้ำมันเพิ่ม
อยู่ทั่วของถ้วยแล้วครับตอนแรกมันแค่ช่วงแรกๆ นี่
นี่ด้วยนะ
นี
นี่
นี่เลยนะ
่
นี่คือต้นแบบสวยงามแล้วนี่คือ
อันนี้ มอง ของรณจักรจุฑาเทพ ภูมิใจครับนำเสนอนี่ครับคุณบุ๊ค
ว้าว
ไม่จริงใจ
มันไม่เป็นถ้วยอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือต้องบีบก่อน แล้วก็วางลง
ดูเป็นถ้วยกว่าของเทศที่ใช้ถ้วย
นั่นไว้ได้เลยนั่นไว้ก่อนได้เลย
พอก่อนคนโอว่าก็ไม่น่ากินเลย
แต่เธอปั้นมือนะ
ใช่
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า
แต่ว่าใช้ถ้วยเถอะ
ไม่เป็นไรมันต้องมีเอกลักษณ์
จะได้ดูออกว่า
จะดูเป็นลายเส้น
เป็นสูตรเฉพาะ
เนี่ยเราสองคนทำเหมือนกันครอบครัวกันครอบครัวเดียวกัน
เอาเลยป้ายไม่ได้แล้วเนี่ย
คุณโอ้ยมันช่วยกว่าจริง
เริ่มได้ครับรณจักร
เริ่มได้เลย
นี่
เอ้ยดูด
ดีขึ้นเนาะ
อ่า
ี อ่ามาแล้วมาแล้ว
ดีหรอก เก็บข้างเก็บข้าง ก้นอาจจะหนาไปนิดนึง
ก็ต้องมี
อะไร
ปีนี้
พัฒนา